ค่ะ
เดี๋ยว bye bye กล้องให้พี่หน่อยนะคะ เดี๋ยวซูมกันนะ
ได้ลองแล้วนะคะ ก่อนที่จะมางานในฐานะคนนั่งนะเป็นผู้โดยสารนะคะ ก็
อะไรคะ
สบายค่ะ สบาย
อะไรคะ นี่เขาดูว่าใส่ชุด รถ Zeekr ไง เมื่อกี้น้องเกลก็นั่งรถ Zeekr ขึ้นเวทีใช่ไหมคะ
เกลนั่งแล้วเป็นไงคะ
สบายไหมคะ
สบายใช่ค่ะ ก็ตัวเบาะก็จะแบบว่าปรับได้แบบเหมือนแทบจะเทียบเท่า first class เลยค่ะ ก็คือจะ นอนสบายจริงแล้วข้างในก็กว้างขวาง
ส่งได้ใช้สี
ได้ใช้สีขาวค่ะที่ส่งไปที่บ้านค่ะ แล้วก็ดีไซน์ก็อย่างที่บอกค่ะหรูหราค่ะแบบว่าขับไปจอดที่ไหนก็จะมีคนมาถามว่าอุ้ยรถอะไรอะไรอย่างเงี้ย
1 2 3
เป็น Zeekr 009 นะคะ แล้วก็เหมาะกับ เนี่ยครอบครัวแบบเรากำลังดีเลย6ที่นั่งนะคะ ก็ขับได้ทั้งในเมืองขับไปท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ก็ล้ำมากนะคะ แล้วก็นั่งสบายสุดๆใช่ไหมคะน้องเกล
ปะกล้องไหนเกลกล้องไหนกล้องไหนตรงนี้ห้ามชี้ห้ามชี้
Zeekr ค่ะแม่ Zeekr
นะคะชมแล้วก็น้องเกลนะคะ อยู่ที่งานเปิดตัวรถยนต์ Zeekr 009 ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดีนะไม่ยืนให้เกล เฮ้ยเขาเรียกว่ารถยนต์ก็มันเป็นรถไฟฟ้า
รถ
น้องมองกล้อง
อ่ะกดค่ะกด
กดไลค์ไว้กดไลค์ไว้
แล้วไว้มาเอามองพี่โอ๋ก่อนมองกล้องพี่โอ๋ก่อน
โอเค
มองพี่โอ๋ก่อน
เออหมุนหมุนเออโพสน้องโพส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 น้องโพสโอเค
โอเคครับ
กลับไปยืนกับแม่ไปลูกไปหล่อๆเออสวยๆ
โอเคครับ
เดี๋ยวเกลระวังไปเหยียบรองเท้าเขา
โอเค one two three
เกลยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะเกลเกล
ไว้คุณน้องขอไฟก่อน
เกลเกลนี่ก่อน
ขอไฟหน่อยค่ะ
เกลเยี่ยมเกลเยี่ยมก่อนเร็วเกลเกลเยี่ยมก่อน
โอเคครับกล้องนี้ครับ one two
เกลข้างหน้าข้างหน้านู่นนู่นเกลเกลนี่นู่นนู่นเกล
แล้วเต็มตัวอยู่แต่เมื่อกี้
แม่อุ้มดีที่ใส่
พี่เกลจะถ่ายกัน
เลโก้ได้ครับ พี่แจ็คต้องไปซื้อเลโก้กันด้วยนะ
เลโก้ไหมครับ
เดี๋ยวจะทำหัวใจให้พี่เขาก่อนฝั่งนี้แล้วโอ้โห พี่สองมือพี่สอง อะไรนะ เกลอยากไปซื้อเลโก้แล้วใช่ไหม พี่เขาก็ไปซื้อเลโก้พี่ก็รอคิวเหมือนกัน ก็รอก่อน รอแม่ค่ะ แล้วก็รอพี่
ทางนี้
เนี่ยสุดท้ายแล้วลูกเกลถ่ายรูป มดรอเกลแป๊บนึง
เออมาแล้วมาแล้ว
เออ
เกลมาแล้ว
เกลนี่
โอเคกล้องนี้ครับ one two three
เกลยิ้มแล้ว
one two เกลเราทาน one two ครับ
เกลยิ้มแล้วเกลยิ้ม
เกลหยุดโพสหยุดโพสหยุดโพสหยุดหยุด หยุดโพสหยุดโพส
นี่มองกล้องพี่อุ้ยทำไมกล้องพี่สีอะไรอะสวยจังเลย เกลมองกล้องก่อน
หยุดโพสหยุดโพสหยุด ชีพิสุดา
เกล
ยิ้มหวานยิ้มหวานยืนหยุด
หยุดจะไปซื้อเลโก้แล้วเร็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 ว
หยุด
เกลจับมือแล้วเกลจับมือก่อน
เกลนู่นนู่นต้องก่อนหยุดก่อน
เกลขามองถูกเร็วโอเค
ยืนก่อนยืนก่อน
1 2
หยุด
เกล สวัสดีค่ะด้วยเร็วเกลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
เดี๋ยวนู่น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 พี่เพิ่งบอก
เกลเออหนึ่งขวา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 
ฝากอะไรที่กับคนที่สนใจ Zeekr 009ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ <laughs> ขออภัย
ลูกๆมาคุณแม่อยู่นี่ครับ
ให้แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
เออ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วบางทีเราต้องไปทำธุระแล้วก็บางทีเหมือนเราต้องรอบนรถอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญด้านล่างดีกว่าครับ แอบิเกลน่ารักสุด
จะได้สูงเท่ากันไงเกล เกล
โอเคค่ะน้อง ขอแป๊บเดียว โอเคนะหนึ่งสองสาม โอเค โบหายไปข้างนึงแล้วน้อง
แอบิเกล เกล สวัสดีค่ะ แล้วไม่ยอมลงมาดูสวัสดีค่ะ ไม่ยอมลงดู
พี่แจ็คก็ไปซื้อเลโก้กันด้วยนะ เดี๋ยวตำรวจไปให้พี่เขามาสั่งฝั่งนี้ไหมโอ้โห พี่สองมือพี่สอง พี่เขาก็ไปซื้อเลโก้พี่ก็รอคิวเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณชมพู่
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะเบบีสวัสดีค่ะ
แก้วครับ สวัสดีครับ
คุณแม่ถือให้สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
<laughs> อ่าน้องน่ารักมากเลยทีเดียวครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้อเล็กจะมาสัมภาษณ์แล้วก็คุยสั้นๆนิดหนึ่ง
ยินดีเลยค่ะคุณอเล็กค่ะ
ครับผมครับผมแล้วจะถามว่าในชีวิตประจำครับคุณชมพู่จะใช้รถประจำประมาณบ้างไหน
ค่ะ ส่วนมากก็ถ้าตอบตามตรงก็ด้วยสภาพด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยขนาดของครอบครัวค่ะก็คงต้องโดยสารด้วยรถตู้เป็นส่วนมากอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า
ครับ
ลูกสามเนาะแล้วก็ไปรับส่งที่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะ practical ที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไปนู่นไปนี่ on and on and on อะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ ค่ะลูกค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ใช้ Zeekr 009นะครับรู้สึกว่าเป็นไงครับ
ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่พอสมควรเลยค่ะเพราะว่า ก็ยังตัวชมเองจะบอกต้องบอกว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์นั่งรถที่เป็นรถแบบไฟฟ้าแบบ100%แบบนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นที่จะได้ลองก็
อืม
นั่งสบายค่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า วันแรกที่มาจอดที่บ้านนี่รู้สึกว่าโอ้โหแบบดีไซน์โดดเด่นสะดุดตาแล้วก็หรูหรามากๆค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะจะมีคนกวนสมาธิเล็กน้อย
ไม่เป็นไรครับ น่ารักมาก
ค่ะแล้วก็ได้เอาออกไปใช้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาไปจอดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ครับ
feedback บางทีก็คนก็จะเดินมาถามว่า
ครับ
รถอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ดีไซน์เขาจะโดดเด่นสะดุดตามากค่ะแต่ว่า โดยรวมที่ประทับใจก็คงเป็นเรื่องของความสบายนะคะเบาะเขาจะแบบว่าขา แม่อยากรับได้ค่ะแม่รับได้ค่ะ
รับลูกโป่ง 009
รับค่ะ ค่ะก็เบาะเนี่ยค่ะก็จะเอนได้สบายทั้งยืดเท้าแล้วก็ทั้งเอนไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืมครับผมและสุดท้ายอยากจะฝากอะไรที่กับคนที่สนใจ Zeekr 009ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ <laughs> ขออภัย
ลูกๆกลับมาคุณแม่อยู่นี่ครับ
ให้แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
<laughs> เออ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วบางทีเราต้องไปทำธุระแล้วก็บางทีเหมือนเราต้องรอบนรถอ่ะ
ครับ อืม
เราสามารถแบบติดเครื่องรอได้โดยที่แบบว่าไม่มีมลภาวะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ชอบมากๆค่ะก็อยากให้
อืม ครับ ESG
เปิดใจค่ะอยากให้เปิดใจค่ะก็ ทั้งดีไซน์นะคะแล้วก็ความสะดวกสบายจริงๆค่ะประทับใจค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็จะเรียนเชิญ
ขอบคุณค่ะ
คุณชมพู่ <laughs> และน้องครับนั่งพักสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ติดให้ใหม่
จะติดให้ ครับผมน้องเชิญนั่งพักสักครู่นะครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะน้องขอบคุณ
โอเคจะขอบคุณคุณชมพู่อีกครั้งนะครับถือว่าเป็นเล่าเรื่องประสบการณ์จริงนะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่ใช้รถจริงนะฮะแล้วอาจจะมีประโยชน์นะต่อคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะฮะอันนี้จริงๆสำคัญมากนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญ
โอเค this camera โอเค
กล้อง
โอเค
หยุดพอหยุดพอหยุด
โอเค one two three น้องขาน้อง
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานหยุดหยุด
จ๋า
หยุด เกลนู่นนู่นกล้องก่อนหยุดก่อน
เกลครับเกลขามองอยู่เร็วโอเค
หยุด
เรียบร้อยค่ะ
เกลเออ ขวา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 
แล้วก็ ดีไซน์ก็อย่างที่บอกค่ะหรูหราค่ะแบบว่าขับไปจอดที่ไหนก็มีคนมาถามว่า
เกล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  เกล กล้องไหนเกลกล้องไหนกล้องไหน ห้ามชี้ห้ามชี้
พูดถึงรถนะคะ พูดถึงรถเหรอคะก็ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะทั้งในส่วนของสมรรถนะนะคะแล้วก็ดีไซน์ของรถหรูหรามากๆแล้วก็ที่สำคัญรถ ในฐานะคนที่ได้ทดลองนั่งมาแล้วนะคะก็ต้องบอกว่านั่งสบายสุดๆเลยค่ะเบาะก็นั่งสบายมากค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า วันแรกที่มาจอดที่บ้านนี่รู้สึกว่าโอ้โหแบบดีไซน์โดดเด่นสะดุดตาแล้วก็หรูหรามากๆค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะจะมีคนกวนสมาธิเล็กน้อย
ไม่เป็นไรครับ น่ารักมาก
ค่ะแล้วก็ได้เอาออกไปใช้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาไปจอดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ครับ
feedback บางทีก็คนก็จะเดินมาถามว่า
ครับ
รถอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ดีไซน์เขาจะโดดเด่นสะดุดตามากค่ะแต่ว่า โดยรวมที่ประทับใจก็คงเป็นเรื่องของความสบายนะคะเบาะก็จะแบบว่าขา แม่อยากรับได้ค่ะแม่รับได้ค่ะ
รับลูกโป่ง 009
รับค่ะ ค่ะก็เบาะเนี่ยค่ะก็จะเอนได้สบายทั้งยืดเท้าแล้วก็ทั้งเอนไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืมครับผมและสุดท้ายอยากจะฝากอะไรที่กับคนที่สนใจ Zeekr 009ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ <laughs> ขออภัย
ลูกๆกลับมาคุณแม่อยู่นี่ครับ
ให้แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
<laughs> เออ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วบางทีเราต้องไปทำธุระแล้วก็บางทีเหมือนเราต้องรอบนรถอะ
ครับ อืมอืม
มากๆค่ะก็อยากให้
ครับ ESG
เปิดใจค่ะอยากให้เปิดใจค่ะก็ ทั้งดีไซน์นะคะแล้วก็ความสะดวกสบายจริงๆค่ะประทับใจค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็จะเรียนเชิญ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณชมพู่ <laughs> และน้องครับนั่งพักสักครู่นะครับผม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะคุณแม่ติดให้
เดี๋ยวติดให้
สวัสดีค่ะพี่ก่อนสวัสดีค่ะ ยกกันหือยกเลย